เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV นะ ก็วันนี้อยู่ในเกม Slam Dunk เหมือนเดิม วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า สนามใหม่กัน 8,888 คูปองมา ผมขอกดรับก่อนเลย ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องโหเฮียขายได้ 15 เพชร ถ้ากูกดขายไปทำไงวะเนี่ย ลองแล้วเนี่ยใช้ก่อนเลย ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมมันก่อนเลย เราวิธีการได้สนามใหม่มาคือ เราต้อง spend voucher เนี่ย 9,000 ปอง ซึ่งถ้าถามว่ามันแพงไหมครับ เราตอบตรงๆเลยว่าเฮียแม่งโคตรแพงเลย ผมกล้าพูดเลยว่าแบบมันแพง มากๆสำหรับ สนามหนึ่งสนามนะ ถ้าแบบมัน 8,000 ปอง แต่ สำหรับผมเนี่ยทำไมผมถึงเอาพี่ทำไมมันแพงแล้วทำไมเอาคุ้มไหมสำหรับผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับ สนามวันนี้สำหรับผมคือคุ้มมาก คุ้มด้วยอะไรอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวมาฟังเหตุผลกันก่อน ก็ผมไม่มีเจ้าโอดะเนาะแล้วมันเอากิจกรรมโอดะมารี ซึ่งกิจกรรมโอดะรอบเนี้ยมันถามว่ามันถูกไหมก็ถูกมากครับ ถ้าเกิดเทียบกับรอบแรกถึงมันควรจะเข้าไปอยู่ในคริสตัลก็ตาม แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะโอเคแต่ ถ้าพูดถึงคนที่อยากได้อยู่แล้ว แล้วแบบด้วยเรื่องราคาของมันตอนเนี้ย ถ้าเกิดเราสุ่มแค่วงล้ออันแรกเนี่ย ถ้าเกิดเราใจเย็นนะ เราซื้อเพชรจนหมด แล้วก็ใช้คูปองที่เหลือ มันจะใช้แค่ประมาณ 1,500 ปองกับ 3,000 เพชร ซึ่งถือว่าถูกมากๆ เราจะได้ตัวโอดะหรือมิซึอินะ ถ้าเกิดเล่นโอดะนะ ผมมองว่ามันคุ้มตรงโอดะ เราจะได้ตัวโอดะ แล้วเราก็จะได้บัตรฝึกโอดะ อีก 10 ใบ ซึ่งแค่ตัวบัตรฝึกของโอดะ แม่งก็ 3,000 ปองแล้วอะถ้าเกิดสมมติเราไปซื้อในร้านอะนะ 10 ใบ แต่เราใช้แค่ 3,000 ปองกับ 1,500 เอ้ย 3,000 เพชรกับ 1,500 ปอง เราได้ทั้งบัตรฝึกโอดะได้ทั้งตัวโอดะโหคุ้มแน่นอน รวมถึงถ้าเกิดใครจะเล่นโอดะแล้วเนี่ยไอรูน ลอยตัวเก็บบอลเนี่ยมันก็จำเป็นต้องเอา อันนี้สำหรับผมนะ ผมก็เลยสุ่มเอาลอยตัวเก็บบอลด้วย แล้วก็ยังได้บัตรโอดะมาอีก 5 ใบ 5 ใบแม่งก็ 1,500 ละเหมือนได้รูนมาในราคาถูกอะ เอาจริงกิจกรรมเนี้ยคุ้มมากๆส่วนหน้า 3 ใครอยากดูก็เหมือนกันนะ หน้า 3 กับหน้า 2 คือ เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วทำไมเฮ้ยมันคุ้มยังไงเดี๋ยวมาดู ผมใช้ไปนี่นะคูปองเนี่ยคือใช้ไปแค่ พอดีไอ้เหี้ยนี่เลยเกินมานิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันโอดาผม พร 93% โอดะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งตัวที่แบบ ค่อนข้างแพงเลยนะ ถ้าเกิดแบบเทียบกับตัวอื่นอะคือบัตรแม่งแพงมากๆ ราคาแม่งพอๆกับมากิเลยเผลอๆแพงกว่ามากิด้วยถ้าคิดดีๆอ่ะ เนี่ยผมได้โอดะพร 93% มาจากกิจกรรมที่ดีน่าเอามาจัดวันนี้ แต่มันไม่ได้แบบ ใช่ทั้งหมดนะ คือผมมาดองมาแล้วของ ผมมาดองบัตรของโอดะมาผมซื้อจากเพชรอะมาประมาณ 3 อาทิตย์ละประมาณ 30 ใบ แล้วผมมาค่อยมาอัดเพิ่มอีกก็คือวันนี้ วันที่กิจกรรมเข้า ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม มองตรงก็คือแบบ มันค่อนข้างคุ้ม เพราะว่ามันจาก เห็นผมไปฟังบอยซิกมาเขาบอกว่ามันแรกที่เขาทำ day หนึ่งมัน 30,000 ปองเนี่ย ผมเสียไปแค่รวมตัวนะ ประมาณตอนนี้ยังไม่ถึง 10,000 ปองเลย ผมได้ 93% ถามว่ามันคุ้มยังไง เรามาดูกันที่ร้านค้าที่เขาเอามา resell ไอ้เนี้ยผมซื้อไปหมดละ2 วัน เนี่ยดูจากอันนี้ก็ได้ บัตร ของเซนโดฟูจิมะแล้วก็มากิอ่ะ240 ปองได้2ใบ ดู 240 ปองได้2ใบ แม่งตกใบละ120เอง แม่งลดมากกว่าครึ่งนึงอีก คือใครเนี่ยผมเลยมองว่ากิจกรรมเนี่ยสำหรับผมมันคุ้ม เพราะผมจะทำโอดะอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้มาในราคาถูกสนามแม่งเหมือนเป็นของแถมอะแล้วดูที่มันแถมอย่างอื่น เนี่ยรูนทองเนี่ยเศษรูนทองเนี่ยโอ้โห เท่าไหร่อ่ะ400นี่เยอะนะ400นี่ยากอยู่นะ แล้วก็พวกบัตรอัพเนี่ย พวกรูนฟ้าเนี่ย แล้วก็เพชรอีก ซึ่งถ้าเกิดกิจกรรมนี้ผมมามองว่ามันข้อดีของมันคือมันให้ผู้เล่นที่แบบ เหมือนเขายังไม่มีตัว แต่เขาอยากจะทำตัวแล้วแบบ ลดราคาให้คนทำตัวแล้วใช้สเปนเนี่ย แล้วมันยังมีคูณ2อยู่นะ คุ้มมากๆ สมมุติแบบจะทำมากี่นะ ผมว่าเติมแค่แพ็คใหญ่ แพ็ค 3,000 น่ะ แล้วก็ ถ้ามีคูณ2นะ ได้แพ็ค 3,000 แล้วก็ใช้เนี่ย ได้พรมากิแบบเกือบเต็มเลยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดบริหารดีๆ ถ้ามีตัวอยู่แล้วอ่ะ คือกิจกรรมนี้ผมเลยมองว่าเฮ้ยสำหรับใครที่แม่งเติมมาทำตัว โคตรคุ้ม เติมมาทำตัวแล้วเหมือนได้สนามฟรีอ่ะ โคตรคุ้มเลย แบบคุ้มมากๆ เพราะว่าแม่งลดถูกมากเลยดิ อันนี้ก็ถูกแบบสมมติใครจะทำรูนอ่ะ ไอ้เนี้ยอ่ะ ไอ้750ปองได้ 1,500 คือมันจะมีถุงนึงที่ถุงละ40ปองใช่ป่ะ48ปอง ถ้าซื้อหมดอ่ะมัน 2,000 ปอง 2,000 ปองเนี่ยบางอันอ่ะถ้าดวงสวยๆแม่งยังการันตีไม่ได้เท่าแบบ ได้ 3,000 เลยนะ แม่งได้ 3,000 กว่าเองนะ แล้วอันนี้มันแบบ 1,500 มันการันตีได้ ถ้าซื้อ2อันอ่ะ 1,500 การันตีได้ 3,000 ถูกกว่า คือกิจกรรมเนี้ยผมมองว่าแบบโคตรคุ้มเลย ถ้าสำหรับใครที่จะทำตัวอยู่แล้ว แบบเฮ้ยจะทำเซนโดอยู่แล้ว จะทำมากิอยู่แล้ว หรือไม่จะทำแว่นแตก จะทำซากุเนี่ยอยู่แล้ว คุ้มโคตรโคตร เพราะว่ามันลดมาถูกมากมันช่วยประหยัดเงินให้เราได้เยอะมากแล้วเรายังได้สนามฟรี แต่ผมไม่ได้บอกเฮ้ยมันดีหรือมันอะไรนะ มองอีกมุมนึงคือเหี้ยสำหรับคนที่ทำไปแล้วอะ อย่างคนที่มีโอดะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่มีแว่นแตกเต็มแล้วคนที่มีซากุเต็มแล้วมากิเต็มแล้วแล้วก็แบบ เซนโดเต็มแล้วที่เขาเปย์ไปตั้งแต่แรกๆแล้วอะการที่เขาจะมาเอาสนาม 8,000 กว่าปองเนี่ยเขาต้องใช้อะไรวะคืออันนั้นนะผมกล้าพูดเลยว่าแม่งในมุมคนพวกนั้นนะที่เขาเติมไปแล้วแม่งโคตรแย่เลยกิจกรรมนี้ซึ่งผมก็เห็นด้วยคือมันแย่จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ง ไม่มีอะไรให้เขาใช้แล้วอะเหมือนเขาจะต้องซื้อของที่เขาไม่ต้องการ เพื่อที่จะเอามาได้อีเวนต์นี้พอได้ของที่เขาไม่ต้องการมันก็ดูไม่คุ้มอะถูกปะอย่างถ้าอีเวนต์เนี้ยแล้วคืออีเวนต์เนี้ยความเหี้ยของมันนะ ก็คือแม่งหมดวันที่7วันที่ลุคคาว่าเข้าเพื่ออะไรครับพี่น้อง คือถ้าคนที่เขาอยากจะใช้จริงๆลุคคาว่ายังไงคนที่แม่งเติมแม่งใช้แน่แล้วสนามเนี้ยแม่งก็จะแลดูคุ้มแต่ตอนนี้แม่งหมดเร็วคือเหมือนแบบ ผมแบบไม่โอเคนะอันนี้ถ้าเกิดในมุมผมคือแบบอันนี้มันน่าเลือดไปเขาควรจะขยายกิจกรรมให้เป็นตอนที่ลุคคาว่าเข้าด้วยเพื่อที่ว่าทุกคนแม่งจะได้ด้วยแบบคนที่เติมลุคคาว่าจะได้ด้วยแบบ คนที่แบบมีทุกตัวแล้วมีแบบตัวพวกนี้ครบแล้วไม่รู้จะเติมไปเอาอะไรแล้วอ่ะเขาจะได้ มีสิทธิ์ที่จะได้กิจกรรมนี้ด้วยไม่งั้นอย่างที่บอกแม่งต้องเอาไปซื้อลมอ่ะเหมือนซื้อของโง่ๆอ่ะเพื่อที่ จะได้สนามอ่ะมันก็ไม่คุ้ม ก็ใครจะทำตัวช่วงนี้แล้วมีคูณ2ผมแนะนำเลยตัวที่แม่งมีขายเลยเนี่ย มากิฟูจิมะเซนโดซากุโรนแว่นแตก โอดะ ผมนับแค่โอดะนะมิซึอิเนี่ยมันไม่ควรซื้อบัตรเพราะมันเอาบัตรแดงซื้อได้ ผมบอกเลยทำช่วงเนี้ยโคตรคุ้มแม่งถูกมาก มาหมดเรื่องโปรโมชั่นกันละ พูดซะยาวเลย เพราะว่าผมเห็นหลายคนบอกว่ามันสูบเงินสูบเงินเนี้ยคือใช่คือผมมันเกมอะทุกเกมมัน ทุกอย่างบนโลกนี้มันขับเคลื่อนไปได้ด้วยเงินอะเราก็ต้องสนับสนุนเขาบ้างนะคือสายฟรีถามว่าเกมนี้มันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แต่ว่ามันก็ต้องรอหน่อยมันก็ต้องช้าหน่อย แล้วคือแบบผมไม่เคยเห็นกิจกรรมไหนที่แม่งแบบ ดูแลดูคุ้มเท่าตอนนี้มาก่อนอะตั้งแต่เกมเปิดมาคืออันนี้มันค่อนข้างที่จะถูกมากๆอย่างไอกิจกรรมร้านค้าลึกลับแม่งก็ซื้อได้แค่10ใบมันลดเยอะจริงลดเท่ากันเลยแต่ซื้อได้10ใบแต่เนี้ยคุณซื้อได้5 7วันอะเวลา20ใบอะ ก็ร้อยกว่าใบคือพรคุณครบแน่ตัวหนึ่ง มาสนามใหม่กัน ผมไม่เคยใช้สนามแชร์เลยนะสนามนี้มันแชร์ได้ถูกปะ share with all share with team don't share ผม share with team ก็แล้วกัน มันน่าจะมี setting ผมคิดว่าอ๋อคือมันเซตได้เหมือนสนามศึกสุดยอดเลยครับ ผมมีอะไรบ้างวะ อ๋อคือกูไม่มีอะไรเลยอะ อ๋ออันนี้มันต้องได้รับมาก่อนโอเค โอ๊ย กูมีนี่อันนั้นน่ะ อ๋อโอเค ได้แค่นี้ อ๋อโอเค อันนี้ก็มีอยู่แล้วก็เปลี่ยน อุ้ยถ้าเป็นพวกนี้น่าสวยกว่านะ โอเค เราเซฟก่อน มาเดี๋ยวไปลองดูกันว่าสวยไหม กด 33 แล้วกัน เจอบอท อุ๊ย เจอคนขออนุญาต เดี๋ยว <laughs> เรากดไปก็ได้ ผมเล่นตัวอะไรดีนะ ผมอยากเล่นโอดะอยู่พอดีเลย พอน้อยนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน ขำๆ โหมดธรรมดาใครเขาจริงจังกันนะ ไอ้เฮียลืมเปลี่ยนสนาม ไอ้ <laughs> โอเค โอเค ปล่อยซึมไปก่อนแล้วกันตานี้ มารอบนี้ไม่มีพลาดผมเลือกสนามมาแหละ <laughs> ไอ้เฮียเลือกสนามไม่ทันตอนนั้นลืมปกติผมเป็นคนไม่เลือกสนามอยู่แล้วไง ก็ได้สนามไหนก็ใส่สนามนั้นเลยไงแต่ก่อน มาลองดู ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห อ๋อ ข้างหน้ามี ข้างๆมีสนามกีฬาด้วย เท่อยู่นะ มา คือสนาม อ๋อ ความรู้สึกแรกเลยก็คือ สบายตากว่า สนามสูงสุดนะ สนามสูงสุดแม่งแสบตา เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ผมว่ามันไม่ได้เล่นยากอะ คือสนามสูงสุดน่ะ ผมบอกเลยว่าแม่ง เล่นโคตรยาก เพราะว่าแม่งแสบตามาก แล้วสนามนี้ เอ้ย ใช้ได้เนี่ย สวยด้วย ไหนลองดูดิ เออ ลองดู ลองดู ลองดูนี่แบบ สนามในเกมเลยแบบ ลองดูเผื่อใครตัดสินใจซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ คือ เฮียตัดสินใจซื้อก็คงไม่ไหวว่าแพงจัด เฮ้ยแต่ดูดิสวยดิ ข้างล่างมีสนาม ข้างๆมีสนามบอลด้วยแบบ ดีเทลเล็กน้อย เอ้ยผมถ้าเกิดไม่วัดที่ราคานะ ดูแค่แบบคุณภาพนะ ผมชอบนะเว้ย สวยดิ สวยใช้ได้เลยเนี่ย ลองดูโฟกัสที่สนาม แล้วก็ภาพมันสบายตาด้วยครับ ไม่แสบตาเหมือน สนามสูงสุด แล้วก็ไอสนามใหม่ที่แจกใน บัตรผ่านเดือนนี้ก็แสบตาเอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ใช้ได้อยู่ โอเคผมได้สนามใช้ใหม่ละ เพราะปกติผมก็ ลงยิมอย่างเดียวเลย เพราะว่าสนามอื่นแม่งแสบตา แต่แบบสนามลงยิมแม่งสบายตาสุด แต่นี้ก็สบายตาเหมือนกัน อย่างไอสนามสูงสุดแม่งมองลูกบาสไม่ชัดอะดิ ก็ เท่านี้แล้วกันคลิปนี้ เพราะแค่บ่นเรื่องกิจกรรมก็นานแล้วนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย